สวัสดีค่ะ ครูหมูจาก Italianperthai นะคะ Ciao sono Miu da Italianperthai ช่วงหลังมานี้ครูก็ได้รับเอ่อ message นะคะจากนักเรียนมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะเปิดคอร์สใหม่เนาะ นักเรียนก็จะถามว่าเอออายุเท่านี้จะเรียนทันไหมเรียนไหวไหมหรือว่าเคยเรียนมาแล้วแต่ยากจังค่ะครูไม่รู้แบบ ตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่เรียนภาษาอิตาเลียนเนาะวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยกันค่ะว่ามี mindset อะไรที่ทำให้เราแบบพูดคล่องหรือว่า ไปข้างหน้าเดินไปด้วยกันกับภาษาอิตาเลียนได้ค่ะ ในการเรียนภาษาใหม่เนี่ยเราก็ต้องเริ่มเรียนใหม่ตั้งแต่ตัวอักษรการออกเสียงคำนาม ประโยคคำถามเนาะแล้วก็ช่วงเวลาต่างๆที่มันก็จะค่อยๆเพิ่มเลเวลของเรา มากขึ้นเนาะแล้วก็ challenge ตัวเราด้วย เพราะฉะนั้น จะไม่มีใครเก่งกับภาษาตั้งแต่วันแรกเนาะเหมือนเด็กเล็กๆก็เหมือนกันต้องเริ่มการออกเสียง เพราะฉะนั้นในผู้ใหญ่เช่นเดียวกันเลยเนาะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่วันแรก แต่ว่าเมื่อเราเริ่มแล้วเราต้องไม่หยุดค่ะ เราต้องไปต่อค่ะ Non serve essere perfetti nel primo giorno, ma non bisogna mai fermarsi. Ok? Numero uno. Non mollare mai davanti alla R o gli เนาะ <laughs> มันเป็นเสียงที่ยากค่ะทุกคน เพราะภาษาไทยเราอาจจะไม่ใช้รอเรือหรือเสียงยี่ที่มันจะขึ้นจมูกชัดเจนเนาะ แต่ว่า ตอนแรกมันก็จะยาก แต่พอเราเริ่มใช้เนาะ เราก็จะสนุกไปกับมันค่ะ เดี๋ยววันหลังครูจะทำบทเรียนตัว R มาให้ลองฝึกกันเนาะ โอเค Numero due parla anche se sbagli เนาะ คนเราเรียนรู้จากความผิดได้ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะพูดค่ะ ในเมื่อมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในชั่วโมงภาษาอิตาเลียนแล้ว ใช้เวลานั้นให้คุ้มค่านะคะ พูดมาเลยเพราะว่าครูอยู่ตรงนั้นพร้อมที่จะแก้พร้อมที่จะ อธิบายว่าเออทำไมมันถึงถูกทำไมมันถึงผิดอย่างไรนะคะ Chi ha paura di sbagliare non parlerà mai in modo fluente. Tre. Ascolta con il cuore. No, più ascolti, più capisci. No. โอบรับภาษาเนาะด้วยการฟังด้วยหัวใจค่ะ ไม่ว่าเราจะฟังเพลง ดูหนังเนาะเปิดทำเอ่อไม่ว่าเราจะทำอะไรไปแล้วก็เปิดเพลงไปด้วย ฟังข่าวไปด้วยเนาะเราจะได้คำได้น้ำเสียงได้สำเนียงของเขาโดยที่แบบ เราก็ไม่รู้ตัวเลยเนาะขับรถก็เออฟังเพลงไปด้วยร้องไปด้วยเอ๊ะคำนี้แปลว่าอะไรค่ะเนาะ สี่ quattro คนที่ชอบเล่นกับภาษาค่ะ Gioca con la lingua ไม่ใช่ lingua นี่นะ หมายถึงภาษาอิตาเลียนค่ะ นั่นก็คือเวลาที่เราแบบทำอะไรเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองไปด้วย เอ๊ะ ma ho fame เอ๊ะ cosa faccio oggi เอ๊ะวันนี้จะทำอะไรดีนะ เอ๊ะฉันหิวจังเนาะหรือว่าฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจกเนาะ parlare davanti allo specchio โอเค ฝึกพูดฝึกคิดให้เป็นภาษาอิตาเลียนค่ะ ในการเรียนรู้ภาษาเนี่ยไม่ใช่แค่เรียนเนาะแต่ว่าต้องใช้ให้สนุก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรต่างๆเราก็คิดในหัวไปด้วยฉัน ma che bello questo ragazzo, ma che be- un bel ragazzo เนาะเวลาที่เราเห็นคนแบบหล่อๆเดินผ่านคนน่ารักเดินผ่านก็แบบ che carini อะไรประมาณนี้เนาะ ห้า. Il ritmo dell'italiano เข้าใจจังหวะการลื่นไหลของภาษาอิตาเลียนค่ะ ภาษาอิตาเลียนเนี่ยมันเหมือนเป็นเสียงดนตรีเนาะคำต่อคำมันจะคล้องจองกันเนาะ Una bella donna เออ เป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งเนาะ Parla piano con ritmo come se stessi cantando. Sei capisci non memorizza หมายถึงคนที่เข้าใจในภาษาไม่แค่กับการท่องจำเนาะ Io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono ไม่ใช่แค่ท่องจำแต่รู้ว่าจะต้องนำไปใช้อย่างไรเนาะเพราะว่าการใช้จริงมันจะทำให้เรา fluente เนาะลื่นไหลไปกับการพูด Io sono una donna, loro sono bravi เป็นต้นนะคะ แบบไม่ใช่แค่จำแต่ว่าได้นำไปใช้จริงๆค่ะ Sette con amore หมายถึงว่าในการเรียนภาษาใหม่เนี่ยเราจะต้องให้ใจกับมันค่ะ Parla con amore, ascolta con amore, impara con amore เพราะว่าอะไรที่เราตั้งใจใส่ใจเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็มี passione เนาะหรือว่าเราจะเรียนภาษาอิตาเลียนไปทำไมใช้พูดกับเพื่อนกับแฟน ใช้ไปเรียน ใช้เพื่ออ่านหนังสือใช้เพื่อไปติ่งไปกรีดนักร้องอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันจะช่วยให้เราแบบมีกำลังใจในการเรียนนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เรารู้ว่า passion ของเราก็คืออันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เบื่อและไม่เหนื่อยไปกับมันอย่างง่ายได้นะคะ สมมติว่าอยากเรียนเพื่อจะไปคุยกับครอบครัวไปคุยกับเพื่อน เราก็จะแบบอยากเรียนเพราะเราอยากจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูด เราอยากจะสื่อสารกับเขาได้ comunicare กับเพื่อนๆได้เนาะที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ quanti anni avete หรืออยู่ที่ไหนนะคะ dove siete ก็สามารถเรียนภาษาอิตาเลียนได้เช่นเดียวกันนะคะครูเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย เพราะว่าแค่หนึ่งคำ สมมติว่าหนึ่งคำเนี่ย ก็เป็นหนึ่งก้าวที่ทำให้เรารู้จักภาษาอิตาเลียนมากขึ้น แล้วก็เดินต่อไปในแต่ละวัน เพิ่มคำศัพท์ไปในแต่ละวันได้เยอะขึ้นด้วย แอบมาว่านักเรียนครูนะคะ อายุมากที่สุด เจ็ดสิบห้า นี่ก็น่ารักมากเนาะ เรียนไปด้วยกัน คือครูก็เรียนมาจากนักเรียน สิ่งต่างๆที่นักเรียนแบบเล่าให้ฟังก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้ชีวิตครูด้วยจริงๆ แล้วก็ตั้งใจในการสอนมากขึ้นเพื่อเออจะดูว่านักเรียนจะมาในทิศทางไหนไปไปแบบไหนเพื่อ ช่วยให้แต่ละคนเนี่ยที่มีเป้าหมายไม่เหมือนกันเนี่ยสามารถเรียนภาษาอิตาเลียนไปได้ค่ะ สรุปสุดท้ายในการที่จะเรียนภาษาอิตาเลียนนะคะ ฝึกสม่ำเสมอเนาะทบทวนสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นการฝึกแล้วเนาะไม่กลัวผิดเนาะไม่กลัวผิดพลาด พูดมาเลย ผัน verb มาเลยเนาะเออแล้วก็ฝึกใช้ภาษาในชีวิตจริงค่ะเล็กๆน้อยๆแม้ว่าเราคิดกับตัวเองพูดกับตัวเองก็ถือว่าเป็นการฝึกแล้วนะเนาะถ้ามีสิ่งนี้ครบนะคะ ต่อให้เริ่มจากศูนย์ก็สามารถเรียนภาษาอิตาเลียนได้พูดภาษาอิตาเลียนได้แน่นอนค่ะ ครูเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ถ้ามีคำถามนะคะ อย่างไรก็เขียนมาแนะนำสอบถามกันได้เรื่อยๆเนาะขอกำลังใจก็ได้ยินดีมากค่ะ Anche tu puoi parlare italiano. Dai dai. Ciao ciao.